อ่ะสวัสดีครับผม สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อันนี้น่าจะปิดฤดูกาลนะนะน่าจะเจ้าสุดท้ายแล้วครับของปีนี้นะครับ หมดเจ้านี้ก็ไม่น่าจะมีแล้วนะครับ ก็ต้องรออีกประมาณสองเดือน น่าจะหมดจริงนะผมว่าผมเมื่อวานไปดูคิวที่กระดานที่อู่เขาไม่มีคิวแล้วนะครับหมดแล้ว นะครับ เจ้าสุดท้าย ปิดฤดูกาลนะฮะ นาปัง วันนี้มาสองคันนะครับทีมงานเจ้าผาสั่งลุย มาเดี๋ยวไปดูข้างบนไงครับท่านผู้ชม ก็ไม่รู้จะไปที่ไหนแล้วครับที่ไหนก็ไม่มีข้าวนะท่านผู้ชมตอนนี้ก็ยังแล้งอยู่นะครับ พื้นที่นาก็น้ำยังไม่มีนะครับฝนตก แต่ก็ยังตกไม่เยอะนะ ดู ดูน้องแปลงแปลงหน้ามาใหม่ครับ อ่า ยก ยกหน้ากับปั่นหน้าใช้ตัวเดียวกันนะเพิ่งจะแปลงมาใหม่ๆเลยสดๆร้อนๆเลยครับ เออเข้าท่าดีนะเนี่ย ขาแทบไม่ต้องใช้เลยครับใช้มืออย่างเดียวเลย นั่งขัดสมาธิขับเลยครับ แต่ปั่นหน้าปั่นหน้ากับยกหน้า ใช้ตัวเดียวกัน โอ้ถ้าให้ผมขับเนี่ยน่าจะ น่าจะอีกพักนะนะ ระบบมันต่างเพราะผมถนัดแค่ขาอย่างเดียวนะใช้ขา มาเจอแบบนี้ก็งงเลยนะ เนี่ยคนขับอะ นั่งขับสบายเลย อากาศดีครับวันนี้ไม่ร้อนเลย ไม่ไม่มีแดดเลยนะ ปกติคิวจะเกี่ยวตั้งแต่เมื่อวานนะเมื่อวานฝนตกนะครับฝนตกครึ่งวัน เลยเลื่อนมาเกี่ยว วันนี้เอานะครับ นะครับ ไปต่อไปก็ประมาณนั้นเลยครับท่านผู้ชมประมาณอีกประมาณสองเดือนสองเดือนกว่า อันนี้ก็เจ้าสุดท้ายแล้ว วันสุดท้ายเจ้านี้ปิดฤดูกาลเลยครับ ตั้งแต่ปีใหม่มานะครับ นี่ก็จอดยาวเลย ข้าวไม่ค่อยดีข้าวห่างนะครับ นาก็เหมือนเดิมครับอันเท่าเดิม ไม่ว่ากี่ปีมาแล้วก็เหมือนเดิมครับตั้งแต่สมัยผมขับรถเกี่ยว ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยนาเจ้านี้เหมือนเดิมบวกก็ยังอยู่เหมือนเดิม รู้สึกว่าจะสามสิบสามสิบหรือสี่สิบไร่อะ จำไม่ได้นานแล้วครับ น่าจะขายฟางได้นะครับเพราะว่าดินแห้งเลย ขายฟางก็ได้อีกต่อนะ อันนี้ก็เช็คตลอดเวลานะครับมีเวลาว่างก็เช็คเลย ไม่ค่อยมีปัญหากลางนานะ มีไม่มีทั้งหมดหกคันอ่ะ มีเวลาก็เช็คเลย เล็กน้อยก็ซ่อมเลย ปกติจะขึ้นข้าวตรงนี้นะครับ ปกติที่ผมสมัยผมเกี่ยวจะขึ้นข้าวตรงนี้เลย แน่ สายคอนเทนต์อยู่แล้วครับ วัยรุ่น ก็ทำงานไปด้วยครับแล้วก็ลงคลิปไปด้วย ความสุขนะความสุขของวัยรุ่นนะ สมัยนี้ก็เทคโนโลยีเข้าถึงหมดนะสมัยผมนี่ไม่มีเลย <laughs> โซเชียลยังไม่ เข้าถึงขนาดนี้นะครับสมัยผม เรื่องสเปครถก็คงไม่ต้องอธิบายนะเพราะว่า รีวิวหลายคลิปแล้วนะครับ ผมก็อยู่เนี่ยครับอยู่ อยู่กับอู่เขาตลอดนะฮะสเปคเครื่องสเปคช่วงล่างสเปครถก็ ไปดูย้อนหลังได้ฮะมีหลายคลิปแล้ว ก็ผมก็มาเที่ยวเรื่อยๆนะมาเที่ยวถ้าว่างผมก็จะมาเที่ยวอู่เขาประจำ เป็น ที่ทำงานเก่าด้วยนะครับ เป็นที่ทำงานเก่าแล้วก็เป็นอาชีพเก่านะ วันไหนว่างก็จะมาเที่ยวหาน้องๆนุ่งๆครับแล้วก็เพื่อนร่วมงาน คลายเครียดได้นิดหน่อยครับท่านผู้ชม ไม่ต้องซีเรียสอะไรมากมายดูกันเพลินๆนะครับ เขตบ้านผมก็จะมีประมาณนี้แหละรถไม่มี ไม่มีรถค่ายอื่นนะครับก็จะประมาณนี้มีให้ดูแค่นี้ครับ เฮ้ย มีมิกมิกข้าม <laughs> บอกแกกันเองครับเอาฟางไปโปะไว้ในข้าว อย่าไปซีเรียสครับ สนุกสนานวันละนิดวันละหน่อย แค่ทำงานก็เหนื่อยพอทนแล้วซีเรียสทำไมมากมาย เนาะ จบไฟนี้ก็น่าจะจอดซ่อมน่าจะทำตู้ด้วยนะ ยิงข่าวมาแววน่าจะรื้อตู้ทำใหม่ครับเปลี่ยนซีรอบใหม่ ไม่เปลี่ยนไม่ได้ครับนาปังแถวบ้าน แล้วก็ช่วงมีเวลาว่างก็ด้วยถ้าข้าวชุดชุดหน้าสุกไฟหน้าสุกมันจะพร้อมกันหมดเลยนะครับ อีกประมาณ อีกประมาณสองเดือนสองเดือนกว่าๆนี่จะเป็นหน้าน้ำด้วยนะ รถเนี่ยต้องเต็มร้อย ไม่รู้ว่าปีนี้น้ำจะเยอะหรือเปล่านะครับน้ำ น้ำไม่มีน้ำไม่ท่วมมาประมาณสองปีแล้วนะครับประมาณสองปี น้ำยังไม่ท่วมนะครับ ไม่รู้ว่าปีนี้จะรอดหรือเปล่า ก็โชคดีนะครับวันนี้วันนี้อากาศเปิดนะ แต่แต่ใบใหม่ไม่แน่นะเพราะว่าพายุข่าวว่าพายุเข้าอยู่หลายวันอยู่นะครับ เดี๋ยววันนี้ช่วงเช้าไม่มีฝนนะครับ คันนี้ไม่มีเด็กรถนะ สายเดียวแล้วคันนี้ ก็จะเหมือนกันทั้งเกือบสองทั้งสองคันเหมือนกันเลยนะครับ แยกกันไม่ออกเลย ก็เป็น ถามว่าเหมือนรถใหม่ไหมก็ไม่เชิงรถใหม่นะเพราะว่า ช่วงที่ลุงไหมแกอยู่อ่ะแก แกเปลี่ยนทีละท่อนนะตัว ถ้าข้างบน ข้างบนเนี่ยเปลี่ยนเปลี่ยนไปชุดหนึ่งก่อนแล้วก็ อีกไฟหนึ่งก็เปลี่ยนช่วงล่างนะครับ ไม่ได้ว่าใหม่ป้ายแดงมาใหม่หมดเลยนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ทั้งสองคันเลยนะครับเป็นรถแบบ เหมือนจะเป็นรถบิ้ว ช่วงที่แกทำเนี่ยผมออกไปแล้วนะครับ ผมไม่รู้ว่า เขาทำแบบไหนนะ ที่ที่ฟังมาก็ประมาณนี้ที่รู้มาคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวรายละเอียด เดี๋ยวผมไปถามลูกเจ้าของรถให้นะครับ เพื่อความชัวร์นะครับน่าจะ น่าจะประมาณนี้นะ แต่ไม่รู้ว่าเปลี่ยนช่วงล่างก่อนหรือเปลี่ยนตู้ก่อนนะครับ ข้าวเป็นพัน แปดทับสองครับท่านผู้ชม นั่งคุยกับเจ้าของนาเมื่อกี้ครับเป็นแปดแปดทับสองอะราคาข้าวที่ตกลงกันไว้ณเวลา นี้นะครับหกหกพันสามครับแต่ไม่รู้ว่าข้าวจะลงอีกหรือเปล่า เพราะคิวคิวเขาจะเกี่ยวตั้งแต่เมื่อวานนะตกลงราคาหกพันสาม แต่คนซื้อเขาบอกว่าวันนี้ราคาอาจจะลงอีกนะครับ แต่ไม่ไม่รู้ว่าจะลงเท่าไหร่นะครับ ก็ประมาณนี้หกพันหกพันนิดๆครับราคาข้าว ไม่ขยับเลยนะราคาข้าวนี้ประมาณ สี่ห้าปีที่แล้วมั้งราคาหกพันห้าหกพันเนี่ย สามสี่ปีที่แล้วนะครับราคานี้ ราคาข้าวถอยหลังนะครับ <laughs> ไม่มีเดินหน้า ค่าเช่าก็ สิบ เจ้าของนาบอกสิบสี่ไร่ก็ประมาณเกียนหนึ่ง เกียร์หนึ่งก็ประมาณหกพันกว่าบาท ค่าปุ๋ยค่ายาอีกเออ ก็เลิกทำไปหลายคนแล้วนะข้าวราคานี้ทำกันไม่ไหว คนที่เขายังทำอยู่คือว่า ไม่รู้ว่าจะทำอะไรนะคนที่เขามีอายุเยอะแล้วเขาไม่รู้จะทำอะไรส่วนมากถ้าเป็นวัยรุ่นก็ ไม่ค่อยได้ทำกันแล้วนะ เข้าโรงงานกันหมด ทำมันก็ไม่เหลือนะครับ ค่าแรงตัวเองแทบไม่เหลือเลย ถ้านาเป็นนาเราเองก็น่าจะเหลือหน่อยถ้านาเช่าก็ แทบไม่เหลือเลย คนทำก็จะรู้นะครับ อ๋อดูตูดครับตูดจะแตกต่างกันนะเพ้นสีคนละอย่างกันนะครับ คันนี้เป็นสีลายธงชาตินะอีกคันนึงก็จะเป็นสติกเกอร์ธรรมดานะครับ สังเกตที่ตูดเอาครับ ไปเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปถามลูกเจ้าของรถให้นะครับว่าเขาเปลี่ยนยังไงนะ เปลี่ยนทีละท่อนหรือว่าเปลี่ยนยังไงนะต้องถาม น้องพีทดูนะครับ รายละเอียด เฮ้ย ล็อกก็
เปิดจากข้างใน
พีทไอ้รถนี่รถนี่แบบไอ้ลุงไหมเขาเขาเปลี่ยนยังไงสองคันเนี้ยเปลี่ยนทีละท่อนนะ
เปลี่ยนจากข้างบน
เปลี่ยนฮะ
เปลี่ยนใช่เปลี่ยนจากทีละท่อน
เปลี่ยนข้างบนก่อนใช่ไหม
เปลี่ยนข้างล่างก่อน
เปลี่ยนเปลี่ยนช่วงล่างก่อน
เดิมเดิมเป็นสี่สิบสามข้อ
อ่าเปลี่ยนช่วงล่างแล้วก็แล้วมีอีกนานไหมกว่าจะเปลี่ยนข้างบน
ก็สองสามปีพอถัดมารถมันก็เริ่มไม่ค่อยไหวแล้วเงี้ย
อ๋อ อ๋อเปลี่ยนทีละเปลี่ยนทีละท่อนสองสามปีพอพอไม่ไหวก็เริ่มเปลี่ยนอีกท่อนหนึ่ง
ใช่
อ๋อ
ที่แรกก็เปลี่ยนช่วงล่างแล้วก็แท่นเครื่องแท่นปั๊มมาก่อน
อ๋อแต่เครื่องมันเครื่องเดิมนะ
ใช่เครื่องกับตัวเดินเป็นของเดิม
เปลี่ยน เปลี่ยนข้างบนนี่หมายความว่าเปลี่ยนทั้งหมดเลยทั้งหน้าทั้งตู้ ยก
ใช่เปลี่ยนหมดเลยคือว่าตัดเหลือแต่ช่วงล่างกับ
อ๋อ อืม
กับเครื่องอ่ะ
ไม่ตอนแรกที่คิดว่าเป็นรถใหม่ป้ายแดงมาเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่
ตอนแรกเพราะว่ามันทำหลังจากพี่ออกมาแล้วเนาะ
ใช่ใช่
อืมจำไม่ได้ เปลี่ยน
รถปั้นรถปั้น
อ่ารถเป็นรถสร้างรถปั้นนะนะมัน
ใช่รถปั้นค่อยๆเปลี่ยนมา
เออเนี่ยถ้าสูตรลุงไหมแกอยู่แกก็ทำแบบนี้เนาะ
ใช่ใช่จะไม่ใหม่ยกคันทีเดียวหรอก
แกแกแก อืมอันนี้นะครับท่านผู้ชม
แล้วก็ค่อยๆเปลี่ยนค่อยๆทำไป
เออโอเคโอเค
ช่วงล่างมั่งตัวเดินมั่งไอ้นั่นมั่ง
อ๋อ
นี่ไอ้คันสองพันยี่สิบ ลำดับต่อไปก็จะเป็นห้องเกียร์ห้องเกียร์ทะลุแล้วยี่สิบกว่าปีแล้ว
ไอ้คันสองพันยี่สิบนะอีกอีกอีกคันหนึ่งสองพันอะไรอ่ะ
ใช่ใช่ สองพันสิบเก้า
อ๋อห่างกันแค่ปีเดียวอ๋อ
ใช่ใช่ต่อหัวปีท้ายปี
อืม
คันสองพันยี่สิบก็จะเป็นคันของแม่ผมอะ
คันดั้งเดิมเลยดิ
สมัยก่อน ใช่ใช่คันดั้งเดิมคันแรกเลย
อ๋อ คันคันแรกเลยแต่มันไม่มีโครงอะไรเหลือแล้ว
คันแรกของ
ไม่หมดแล้ว
ใช่ ใช่ใช่
อืมอ่า
ตอนนี้ก็มีห้องเกียร์ห้องเกียร์ซ้ายทะลุอยู่ข้างแต่เปล่าไว้อยู่แต่ก็พอใช้ได้อีกสักปีสองปีอ่ะ
อืม แต่ละ เออตอนแรกพี่ก็คิดว่าจำจำไม่ได้ว่าลุงไหมแกซื้อใหม่มาหมดเลยหรือเปล่าอ๋อแกก็
ไม่ใช่
ไปปั้นเอา
มีแค่สองคันนู้นที่ว่าใหม่หมดอ่ะ
อ๋อ
อีกสองคัน
คัน คันของใครคัน
คันของไอวิทย์กับของพี่ต้น
อ๋อที่ที่ช่วงนั้นพี่อยู่มั้งคันคันพี่ยังอยู่ไหม
ที่ว่าใหม่ อยู่อยู่
ยังยังอยู่อยู่นะช่วงนั้นเนาะ
ใช่ใช่
อ๋อที่ออกมาคู่กันเลยนะ
ใช่ใช่ที่ว่าออกมาสองคันพร้อมกัน
อ๋อโอเคโอเค โอเคก็ประมาณนี้ท่านผู้ชม นี่นี่ความรู้ ว่า ผมก็จำไม่ได้นะจำไม่ได้
ค่อยๆทำ
อ่าค่อยๆแบบถ้าสูตรลุงไหมก็จะเป็นแบบนี้เนาะ
ใช่
อืมครับ ก็ประมาณนี้ท่านผู้ชม ก็เปลี่ยน เปลี่ยนข้างบนข้างบนแล้วเสร็จก็ข้างล่างผุก็เริ่มเปลี่ยน ผมว่าก็ประหยัดดีนะแบบนี้ แต่ลุงไหมแกก็ทำสูตรนี้มาตั้งนานแล้วนะตั้งแต่สมัยที่ผมอยู่อ่ะ อ๋อคันนี้คันนี้สองพันยี่สิบ คันนู้นสองพันสิบเก้านะครับห่างกันปีเดียว เอ้ยเดินหนีทำไมอ่ะ แม่เมื่อกี้แม่งอยู่กับเจ้าของแม่งดุเกินนะ โอ้โหขู่เอาขู่เอาเลยอยู่กับเจ้าของ อ่าที่อยู่ตัวเดียวเดินหนีเลย อืมไม่แน่จริงนี่หว่า <laughs> คันนี้สองพันสิบเก้า คันไหนอะคันนี้ยี่สิบปีคันนี้บอกคันเออคันนี้ครับคันดั้งเดิมเลยนะ ตั้งแต่ลุงหมายแกมีรถคันแรกเลยคันนี้เลยแต่ว่าตอนนี้มันไม่มีอะไรเหลือเป็นของเก่าแล้วนะ ก็ ยี่สิบสามสิบปีแล้วนะสามสิบกว่าปีแล้วมั้ง เป็นคันแรกเลยคันแรกของอู่เลยนะครับ เสียงก็ไม่เหมือนกันนะครับเสียงเครื่องเสียงคันนี้จะออกทุ้มๆนะครับ อีกคันจะออกแบบเสียงแหลมๆหน่อย ถ้าไม่สังเกตตูดก็แยกไม่ออกนะครับว่าคันไหนเป็นคันไหนนะครับคันไหนขับคนคนเป็นคนขับนะครับ เหมือนกันเลย เสร็จแล้วครับ ไม่พอมือครับ สองคันนี่ต้อง อย่างน้อยๆก็ต้องมีแปดสิบไร่ครับต่อวัน ยี่สิบกว่าไร่สองคันนี้แป๊บเดียวครับ ไม่พอแรง ก็เป็นนาปังไฟที่สองครับเป็นหนหนที่สองที่ทำ อันนี้ไม่ใช่ว่าสุกที่หลังเขานะครับอันนี้สุกก่อนเขานะครับทำก่อนเขา เพราะว่านาแกอยู่ใกล้คลองครับ ไปถามเจ้าของนามาแล้วนะครับ อันนี้ทำก่อนเขาเพราะว่าไอ้ที่เขียวๆอยู่อ่ะเขาไม่กล้าทำเพราะว่าช่วงที่ว่ามันติดแรงครับ เลยไม่กล้าทำอันนี้ทำก่อนเขานะไม่ใช่ว่าทำสุกที่หลังเขานะครับ ทำก่อน อยู่ใกล้คลองปูนเลยครับ คลองชลประทานเลย น้ำแห้งก็น้ำพอวิทย์ได้อะเพราะใช้หัวกะโหลกอ่ะใช้ ไม่ใช่ท่อพญานาคมั้งน่าจะใช้เป็นแบบเป็นหัวกะโหลกเอาอ่ะ เป็นท่อยางยาวๆครับ คนเดียวเลยครับ ขับเทรลเลอร์ด้วยเด็กรถด้วยแล้วก็ขับรถเกี่ยวด้วย ไม่หมด เหลือหน่อยเดียว โอเคครับท่านผู้ชมคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ จบไฟนี้ก็จอดกันยาวๆเลย เช็ครถกันยาวๆเลยครับ โอเคครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ สวัสดีครับ